โอ้โห เป็นฮีโร่กันจริง ๆ ด้วยนะครับผมผมรู้สึกตัวเองเป็นวายร้ายทันทีมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมรู้สึกพร้อมโดนปราบตลอดเวลานะครับผมด้วยความดูดีของทุกคนตรงนี้ ได้มายืนเวทีในฐานะซูเปอร์ฮีโร่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับไป
ความจริงก็เป็นคนที่แบบตามหนังซูเปอร์ฮีโร่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วรู้สึกแบบดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานนี้นะครับผมเพราะรู้สึกว่า Fantastic Four ก็เป็นแบบสิ่งที่เราแบบโตมาแล้วดูมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ชอบมากๆเลยแบบทุก character เลยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงทุกตัวใน Marvel เลยด้วยครับผม
ครับผม ในฐานะแฟนมาเวลครับผม คาดหวังอะไรจาก Fantastic Four ภาคนี้บ้าง
อ่าผมว่า Fantastic Four ภาคนี้นะครับผมเป็นอ่ารูปแบบที่แตกต่างออกไป แล้วก็
อ่าใช่
มีแนวที่แตกต่างไป art ที่แตกต่างออกไป แล้วก็มี cast ที่น่าสนใจมากนะ
โอ้โหนักแสดงดีมาก
ผมชอบ cast ทุกคนเลยแบบเบนกริมก็แบบนักแสดงจาก The Bear
โอ้โหซีรีส์ดี ผมชอบมาก
ใช่ใช่แล้วก็โจเซฟควินหรือว่าเพโดรพาสคาลอะไรเงี้ยนะเวเนซ่าด้วยรู้สึกว่าแบบได้เห็นนักแสดงที่แบบมีความสามารถสูงมาก แล้วก็มาเป็น portrait ตัวละครที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วเป็นตัวละครชุดแรกของ Marvel เลยด้วย ปีแรก
ประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกสิบ ปีนะ ตัวละครเหล่านี้ โอ้โห
ครับ
พี่นิวอะไรครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆตั้งแต่ดู trailer แล้วรู้สึกว่าคาดหวังเกี่ยวกับงานภาพ เพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็น retro futuristic
ใช่ครับ
ที่ที่รู้สึกว่าเออเราไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นสิ่งนี้ในหนังมาเวลสักเท่าไหร่
อ่าใช่
เออแล้วพอรู้สึกสิ่งเนี้ยมันมาจากหยิบยกมาจาก comic ด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่อยากดูมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูหนังแบบพวกแอคชั่นอะไรเงี้ยหรือว่าภาพที่เขาอยากเลือกที่จะเล่าเคมีต่างๆของตัวละครอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นสิ่งที่คาดหวังในในภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้โห ขึ้นชื่อว่ามาเวลนี่ฉากแอคชั่น
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะแล้วยิ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีการต่อสู้แค่ในดาวโลกอย่างเดียว
ครับ อือฮึ
ยังมีการทะลุออกไปนอกอวกาศด้วย
อุ๊ยคุณ spoil อะไรหรือเปล่า
อ๋อ ผมแอบบิวให้
เออ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นเซ <laughs> มาที่ใหม่ต่อบ้างครับผม
ครับ
คาดหวังอะไรกับ The Fantastic Four First Step ครับ
คาดหวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารอคอย Fantastic Four แล้วก็เหมือนว่ามันเป็นการ recast ใหม่หมดเลย แล้วก็นักแสดงใหม่ก็อยากจะรู้ว่าทำออกมาในรสชาติแบบไหนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นหนังมาเวลเรื่องสุดท้ายปิดท้าย
ของปีนี้ใช่ครับผม
ของปีนี้นะคะ ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยค่ะ
ไม่พะไม่แบบไม่ดูไม่ได้อะ
ไม่ดูไม่ได้สำหรับปีนี้เลยค่ะ
อืม
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ Fantastic Four นี่เป็นหนึ่งในอันที่เราแบบรอคอยมาตั้งแต่สมัยเป็น comic แล้วครับคือตั้งแต่เป็น comic ครั้งแรกมันก็ได้รับความนิยมมาก แล้วก็เป็นความแตกต่างคือเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นครอบครัวกันจริงๆ
อ่า
มันจะมีอะไรที่มันนอกเหนือจากฉากแอคชั่นแน่นอน มันจะมีเรื่องของดราม่าเรื่องของความรักเรื่องของความเป็นแบบพี่น้องทุกอย่างมันเป็นครอบครัวกันจริงๆ แล้วก็เท่าที่ดูในตัวอย่างคือฉากแอคชั่นแต่ละอย่างคือโอ้โหน่าจะถึงใจ
ยิ่งใหญ่อลังการ
น่าจะมันมาก แล้วยิ่งถ้าไปดูจอใหญ่ๆ หรือไปดู IMAX ไปดูอะไรอย่างงี้มันน่าจะยิ่งแบบทรงพลัง
สายหนังแบบพี่เต๋อไม่พลาดอยู่แล้วนะฮะ อย่างน้อยสี่รอบแน่นอนทรงนี้
แน่นอน
แล้วก็มีใครในที่นี้ได้ดูซีรีส์ WandaVision มาก่อนไหมครับ มีไหมฮะ ใหม่เอง
อยู่
นี่คือผู้กำกับคนเดียวกันนะครับแมตต์แชกแมน
อ่า
คนที่เก่งเล่าเรื่องราวของครอบครัว แล้วก็ความแฟนตาซีในแบบที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
ตอนนี้มาทำหนังใหญ่แล้วอลังการแน่นอน
ว้าว
อ่ะโอเคครับผม สุดท้ายครับผมอยากให้แต่ละคนช่วยชวนคนไทย ตีตั๋วไปดู The Fantastic Four First Step ในโรงภาพยนตร์กันครับพรุ่งนี้จะเข้าฉายแล้ว เริ่มที่ไปเลย
ครับผมก็ Fantastic Four First Step นะครับผมก็เป็นหนัง Marvel เรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นการเปิดเฟสหกเลย
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นอ่า base จากยุค หกสิบ ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ซึ่ง Fantastic Four เป็นอ่า comic hero ที่มีมานานมากตั้งแต่ยุค หกสิบ เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
หกหกหก เลย
อ่า
หนึ่งเก้าหกหกหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นการเหมือนแบบเปิดจักรวาลที่สวยงามมาก แล้วก็พลาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะต้องไปดูในจอใหญ่ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
โอ้โห อีกแป๊บเดียวพวกเราจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ดูเรื่องนี้
ใช่ครับผม
ในฐานะแฟนมาเวลเนี่ยตะกรี๊ดอยู่ข้างในนะฮะ
กรี๊ดมากครับผม
<laughs> ที่ยืนนิ่งๆ คือตื่นเต้นนะ รอลุ้นหนังมาก
ผม ผมตามแต่เด็กเลยอ่าน comic ดูหนังหมดเลย
ครับผม วันนี้ทำสำเร็จแล้วได้มายืนอยู่บนเวทีมาเวลแล้ว
ครับ
อ่า ต่อที่พี่นิวครับ
ครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ แน่นอนว่า Marvel Studio เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนทั้งเอ่อภาพนะครับการเล่าเรื่องเคมีตัวละครฉากแอคชั่นครับแล้วก็อย่างที่พี่ไปพูดว่าเป็นเอ่อเปิดเฟสหกนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปสู่ Doomsday อ่า Doomsday นะฮะแล้วก็เอ่อทุกคนเนี่ยต้องมาดูที่จอยักษ์เท่านั้นนะครับถึงจะได้อารมณ์ครบนะและยิ่งเป็นระบบ IMAX ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ครับผม ใหม่ครับ
ค่ะรับรองว่าระบบ IMAX เป็นที่แบบดูแล้วมันสะใจจริงๆค่ะแล้วใหม่เชื่อว่าถ้าดูแล้วมันจะแบบยิ่งดึงเราเข้าไปในหนังมากๆแล้วยิ่งมีสมาธิเราจะยิ่งอินกับมันเยอะมากๆแล้วก็อ่า Fantastic Four เนี่ยใหม่เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับทุกคนที่เข้าไปดูแต่ว่าก็ไม่อยากจะอยากให้ทุกคนไปดูเองมากกว่าค่ะอยากให้ทุกคนไปดู
เฮ้ยแปลว่าเขารู้อะไรมาก่อน เขารู้อะไรมาก่อน เขาเกือบแล้ว เขาเกือบแล้ว
อยากให้ทุกคนพี่เล่นน้องเรื่องนี้ ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห
หมายถึงว่าแบบ
ไม่แต่เห็นแล้วผมเชื่อนะ เพราะว่ามีความเป็นนางพญาเหมือนกับวานเนสซ่าเคอร์บี้เลย
ไปจับไว้ก่อนเผื่อจะได้เล่นสักวัน
เออ
นะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรทำหรือว่าว่างหรือว่าเลิกงานแล้ว หรือว่าเลิกเรียนแล้วก็ดูเลยค่ะ ไปตีตั๋วไปดูกันได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคนฝากด้วยค่ะ
ครับ เมื่อกี้ใหม่พูดถึง IMAX นะครับ เรื่องนี้ถ่ายทำเพื่อระบบ IMAX โดยเฉพาะมาพร้อมกับอัตราส่วนภาพพิเศษขยายใหญ่ขึ้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้เห็นกาแล็กตัสตัวร้ายขนาดมหึมาแบบเต็มตัว
อือหือ
เออ แค่นี้ก็น่าตื่นเต้นแล้ว แต่ว่าจะน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเมื่อคุณได้มีพี่เต๋อบิวหนังให้ฟังนะฮะ
อ่ะ
รอเลยเนี่ยอ่ะไม่ได้กดดัน
เซียนหนังนี่คนนี้เขาเซียนหนังทุกคนรู้ทุกคนเหยบมาทางนี้ครับ
คาดหวังอ่ะคาดหวัง คาดหวังครับพี่เต๋อครับ
โอ้โหส่งมา
คาดหวังเนาะ
ครับผม
คาดหวัง
นี่ก็คาดหวังเหมือนกัน
เดี๋ยวนะไหนบอกมากันเป็นครอบครัวทำไมถูกทิ้งแบ่งแยก
ไปแล้ว
เออนี่ครับหนึ่ง
คนเดียว
ป๊าป๊าไงป๊าป๊า
ต้องครับสี่
ว่า
พ่อไง
ครับผม
ก็คือถ้าใครที่เป็นแฟนมาเวลรู้อยู่แล้วครับ เรื่องนี้พลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เป็นเป็นหนึ่งเรื่องที่รอคอยการที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะทำสักทีแล้ววันนี้เขาทำออกมาแล้วแล้วก็งานภาพทุกอย่างดีมาก จริงๆ นอกจากตัวละครหลักแล้ว กาแล็กซัสน่าสนใจมาก
โอ้โห
อยากรู้ว่าเขาจะออกมาเป็นไงเพราะหนึ่งมันเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่ทรงพลังแล้วแบบน่ากลัวมากด้วย
แล้วก็ไม่ได้มาเป็นเมฆแน่นอนครับ
ครับ
มาเป็นตัวนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการ
ถ้าอยากดูยิ่งใหญ่อลังการต้องไปดูใน IMAX
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าโหทุกอย่างทำมาเพื่อ IMAX เท่านั้น
ยังได้มากกว่านี้ครับ คุณพุ่มกับครับ
คือถ้าเป็นไม่ได้นะ ผมอยากจะเอามือเนี่ยยื่นไปซื้อตั๋วตอนนี้เลย
เออ
ถ้ามีพลังฟันยื่นนะฮะ แล้วก็ขาเนี่ยยืดเดินเข้าโรงไปเลย
ครับผม โอ้โหย
แล้วผมนั่งอยู่ท้ายสุดนะ หัวเนี่ยยืดไปดูข้างหน้าสุดเลย
เออ
ครับซื้อตั๋วทั้งโรงเลย
ครับผม โอ้โหสมแล้วนะครับ
ฮะ
พอแล้วล่ะค่ะหนูว่าพี่เต๋อน่าจะ
เดี๋ยวเรารีกลับไปนะฮะ เริ่มที่เริ่มที่ไปเดี๋ยวกลิ้งเข้าโรงก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวบินเข้านะฮะ
ฮะ
อันนี้อันนี้ล่องหนแอบเข้าโรงนะครับผม
อันนี้อาจจะไม่ต้องซื้อตั๋ว
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เดินเข้าไปเลย
คุณทำไงพลังไฟคุณทำยังไง
ผมก็บินเข้าไปไง
อ่า
ผมบินเข้าไป
ผมแข็งแรงผมจะยกโรงกลับบ้านไปให้คุณแม่ดู
อ๋อโอ้
ยกอะไรนะ
เออ ยกโรงทั้งโรงหนังเลย
ยกลง
โอ้ my
โอ้โห
ผมแข็งแรง
god
แล้วมีคนนั่งอยู่ในโรงอะตอนยกไป
ใช่ ก็ไปดูด้วยกัน
เอาพี่เต๋อไง
พี่เต๋อพี่เต๋อ <laughs>
ใช่พี่เต๋อนะ
โอเค
โอเคนะครับผม
ครับ
เนี่ยแค่คุยหนังกันก็สนุกขนาดนี้แล้วคิดดูครับ ถ้าตีตั๋วไปดูจะสนุกแค่ไหนนะครับ พรุ่งนี้แล้วครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมห้ามพลาดครับ กับสุดยอดภาพยนตร์ซูเปอร์พาวเวอร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี The Fantastic Four First Step จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ครับผมห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับผม และย้ำอีกครั้งหนึ่ง